สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ได้แชมป์แล้ววิว กุลวุฒิ แชมป์โคเรียมาสเตอร์ 2024 การแข่งขันแบดมินตันระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 300 รายการโคเรียมาสเตอร์ 2024 ชิงเงินรางวัลรวม 210,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 7,140,000 บาท ที่เมืองอิกซังประเทศเกาหลีใต้ เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ โดยวิว กุลวุฒิ วิทิตสาร มือวางอันดับหนึ่งของรายการ มืออันดับ 5 ของโลก ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นรายการแรก หลังที่คว้าเหรียญเงินโอลิมปิกเกม 2024 โดยโคจรมาพบกับหวังจุ้งซิง มืออันดับ 55 ของโลกจากจีน ผลการแข่งขันปรากฏว่าวิว กุลวุฒิ โชว์ฟอร์มตบได้อย่างยอดเยี่ยม ปิดเกมแรกเอาชนะไปได้ก่อน 21-18 จากนั้นเกมที่ 2 ก็ยังคงรักษาฟอร์มของตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง ชนะไปได้ 21-18 ผลการแข่งขันวิว กุลวุฒิ ชนะหวังเจิ้งซิง ไปได้ 2-0 เกมด้วยสกอร์ 21-18 และ 21-18 ใช้เวลาในการแข่งขัน 50 นาที โดยวิว กุลวุฒิคว้าแชมป์แบดมินตันรายการโคเรียมาสเตอร์ 2024 ไปครองได้สำเร็จ และเป็นการคว้าแชมป์แรกในปีนี้ ทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับคุณวิวด้วยนะคะ